ครับผมอาจารย์เสิร์ชนะครับ วันนี้ก็เป็นการทดสอบนะครับ sim เก้าร้อย นะครับ กับการส่งข้อมูลเข้าไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้ตัวนี้คือสายแปลง ยู เอส บี เป็นสองสามสอง ซึ่งคุณต้องซื้ออยู่แล้วนะครับ ตัวนี้มันไม่มีแถมให้ปกติต้องซื้อกันอยู่แล้ว ก็เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับเป็น ยู เอส บี นะครับเป็นสาย ยู เอส บี แล้วก็แปลงออกมาเป็น อาร์ เอส สองสอง ตรงนี้นะครับคราวนี้บอร์ดของผมเนี่ยผมจะแถมสายนี้ให้ไปด้วย สายนี้สำหรับต่อไมโครเท่านั้นนะครับ ต่อไมโครที่ผ่าน แม็ก สองสอง เท่านั้น เพราะฉะนั้นวงจรคุณจะต้องมีไมโครกับ แม็ก สองสอง อยู่บนบอร์ดนะครับ แต่ถ้าจะต่อคอมพิวเตอร์ครับดึงออกครับผม ขออนุญาตนิดนึงนะครับ พอดีมือมันมีข้างเดียวนะ จะถอดช้านิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับแป๊บหนึ่ง มีข้างเดียวนะครับ มือข้างเดียวถ่ายไปด้วยอัดไปด้วย โอเคครับ เรียบร้อย ต่อมาแล้วนะครับ สายตัวนี้ใช้ต่อเข้า เอ็ม ซี ยู อย่างเดียวนะครับ ทีนี้ ตัวนี้ครับต่อเข้าคอมพิวเตอร์ได้เลยครับ มีซิมครับ นะครับ เราก็ต่อซิมเข้าไปครับพลิกด้านหลังครับ นะพลิกด้านหลังนะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไป ซิมใส่เข้าไปนะครับ ดูนิดนึง ลักษณะของซิมเป็นยังไง หัวไปไหน หัวตัดอยู่ตรงนี้ นะครับ หัวตัดอยู่ตรงนี้สำหรับรุ่นนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่ติดเรียบร้อยแล้ว โป๊ะ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ซิมนะครับ ใช้ซิมทงซิมทูซิมดีแท็กอะไรได้หมดนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต่อไอ้นี่เข้าไปครับ แม็กสองสองครับ แล้วก็ต่อไฟเข้าไปครับ คือตรงนี้ครับ อ่า ต่อไปเลยครับ แค่นี้เองครับ แล้วก็ต่อเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพโปรแกรมต่อนะครับ